ฮะ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ครับวันนี้
บ่เพิ่นอยู่ข้างรถอีกผู้นึงอยู่
หลังจากหมู่บ้านครับวันนี้มาลงเหียสายธรรมชาติครับวันนี้ น้องปิดฤดูกาล วันนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้ วันนี้วันที่
วันที่7
วันนี้วันที่7เมษายนครับปิดฤดูกาลน้องสุดท้ายครับ สายธรรมชาติพี่น้อง ฮะ
สายธรรมศาสตร์ลงโทษนะครับมื้อนี้
เนาะ บ้านท่างามครับวันนี้ มารุ่นของไงครับมารุ่นของไงวันนี้
นี่เอาตะแหมาบาดนี้
ตำบลวังหลวงครับวันนี้จังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้
เอาตะแหมาแล้วแนวใส่ปลาจังแม่นบ่เอามาบาดทีนี้
บ้านท่างามครับ
ว่าแล้ว
คนละ 300ทุกที่นั่งครับวันนี้ สายธรรมศาสตร์ครับ เอาเรารุ่นครับว่าสิหมานบ่หมานครับ
สิใส่หยังบาด
วันนี้เซียน
บ่บอกกูเงิน
วันนี้ว่ามันเซียนแม่งเสมาห่มอยู่หนองนี่เบิดครับมื้อนี้ สายธรรมศาสตร์ครับ รุ่นว่าสิมีปลาคาร์ฟบ่ครับหนองนี่ แต่เกิดมาเป็นหนองนี่น้ำอยู่ประมาณ30 ปีครับบ่เคยแห้งจักเที่ยพี่น้อง
โอ้ยบ่หมันบ่หมันนั่นเด็กป่าว่าพอ4-5 โล
อ่ะมาลุ้นกันครับ
บ่พันบ่พัน
ว่าจะหมานของไงบ่ อ่ะผู้นำทีมงานครับเสียดิดตัวตึงราชภัฏด้วยครับพี่น้อง ปลาไหม โอ้มาหลายเซียนครับวันนี้เซียนอำเภอศรีอำเภอโพนทองก็มาครับพี่น้องวันนี้
เพิ่มสองคน
ฮะรอรุ่นแหแรกครับ ใครจะมันจะโดนก็อยู่กับแหแรกแหละพี่น้อง ครับฟังกะไรครับพี่น้องนี่ปิดฤดูกาลครับสายธรรมชาติวันนี้ อยู่ในเขตตำบลวังหลวงครับวันนี้ ที่นาพอกันไหมครับสายธรรมชาติ
เอา
ห่างละไปห่างละไป
สารก่อนเลย
แหขึ้นแหขึ้นแห กรรมการมันจะปล่อยมาขึ้นแหไว้
แต่ก้าวว่าจักหน่อยอยู่บ่
นับสามเอาสาม สาม
ไปครับแพ้แรกโชคดีโชคมันมันหมันนะครับทุกคน มาแล้วครับ เสียนเมียงเสียโฮมอยู่น้องนี่ไหมครับพี่น้องวันนี้ <laughs> ทั้งหลังก็บ่ถึกมา
นี่แหละต้องเป็นหนองมามีมื้อนี้แหละตึกแห่เต็มหนอง
มื้อนี้ครับเต็มน้องแท้มื้อนี้แต่น้องใหญ่มากครับบ่สิคนเต็มอยู่มื้อนี้ อ่ะรุ่นเฮียแหละครับจะโดนจะมาเด้อบาดของไงครับของไง เอ้าไผขึ้นก็มีแล้วครับบาด เซียนยาโสโอ้อ่ะรุ่นไพ่กลางครับ
จ้างกับบ่ได้
<laughs>
บ่ได้คือเก่า บ่ได้คือเก่า
กดได้อยู่
สร้างโอ้
โอ้
เอา สร้าง
เอา
โอ้ไหนผู้นำทีมงานมิตรปลาเนี่ยแข็งเถอะเฮา <laughs> เจ้าของน้องกันจังซี่ล่ะ ต้องทำความสะอาดก่อน
เอาเฮียกูลงมาว่าซั่น
ครับเริ่มขึ้นแล้วครับนั่งฟ้าก่อนครับโอ้ยปลาตองไก่เสี้ยนแซมครับเสี้ยนแซม
ว่าถือจะคนเลยนะ
เขาบอกคอยจานครับพี่น้อง
บ่ได้บอกเจ้าว่าลงมานี่เดี๋ยวนี้
<laughs>
ว่าเนื้อว่าลงมาอยู่
ลมห้าวลมขอฟังเลยเป็นไง เอาของไงขึ้นนั่นขึ้นในบ้านรุ่นของไงครับ
โอ้ยได้ฮอดอัน ของน้ำแข็งใส ฮอดตัว
300ทุกที่นั่งครับพี่น้องวันนี้ มาลุ้นครับว่าน้องนี่มีปลาข้าววะ
นี่จับบ้านมันอยู่นี่ คนในบ้านมันไว
โอ้ยกวนกับจังหวัดเนี่ยใจเฝ้าไปอย่าง
โอ้นั่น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 
แล้วอ่ะ
เอาแม่ รัดกันเลยนั่น <laughs> ใส่ใส่พี่รีใส่แม่นั่น <laughs> โอ้ยว่านอยู่พุ่น
บ่ขึ้นฟังเลยว่ะ
พุ่นไปอีกแล้วพุ่นไปอีกแล้ว
อีเหลี่ยมมาถือ แล้วเดี๋ยวบ้านยืนไปเดี๋ยว เอาไปเลยเป็นเหตุแล้วไปเลยเป็นเหตุแล้ว
มันแดงหลายจะนายเลยมื้อนี้ โอ้ฟังกำลังขึ้นก็มีกับพี่น้องพุ่นส่วนนะพุ่นครับ
เอาฮันนี่ยาว
นี่เดี๋ยวตึกมันหนายดินี่แม่
ไม่น่าได้ถึงหนาเพิ่นตัว
ตึกมันรอด อ้าวว่ะ
เอามาแล้วครับปลาจอกโอ้ยปลาจอกปลาตองครับพี่น้อง ว่นเขาตีนห่มเลย
จอกหลาย
จอกไก่
อ๋อใส่เส้นตีโซ่กันนะ
นี่คือแนวปลาอยู่นี่
โอ้เอาเจ้าของหนองครับ เอารุ่นเซียนตาครับวางเลยครับเซียนตาเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเกมครับเกมเรียบร้อยครับ
ใหญ่ว่าข้าวใหญ่แท้ว่าข้าวอยู่นี่
เอาฟังกับพี่โอ้ปะนั่งครับปะนั่ง
ซ่อนได้ซ่อนได้
ไอ้ซ้อนนะครับไฟไหม้เอาขึ้นแล้วบ่ มันออกบ่เอ้าไฟไหม้วางเลย
มันถึงว่าขืนตัวใหญ่เนาะ
ปล่อยได้ก็แล้วเนาะ หางมันแย่ออกบ่มัน
มันออกแล้ว แล้วมันขาม
ท่านบ่เนาะ
ออกมัน
ท่านบ่ครับ
ออกแล้วอยู่ใหญ่
มันดิ้นออกแล้ว
โอ้บ่อยู่นะครับปลาข้าวนี่ครับอยู่บ่อยู่รุ่นเซียนตาเลยครับพี่น้องมันหั่นนี่
10โลบ่
ใหญ่แห้ง
หกเก็บเดียว
บ่ขาด
<laughs> เฮ้ยเสียใจแล้วว่า <laughs> ขาดไปยังไหมเนี่ยที่
จะให้ไก่พ่อท้องเลยเอ้ย เอ้ยไม่ใช่ไหมไก่พ่อท้องเหมือนเด้อ
มันคนตื่นเต้นแหมมันใหญ่แหม มันน้ำบ่ได้เลยสั่นแฮงแหม ลงไปออกบ่ออกอยู่นี่ตอนลงไป
รุ่นเซียนฤทธิ์ครับมื้อนี้
ใช่ล่ะ
บ่ต้องแต่ครับ อ๋อยังครับยังครับมื้อนี้ใครจะได้ ผู้ใดสิเป็นเจ้าของปลาตัวนี้ครับพี่น้องเจ้าของน้องครับ เอ้าเฮียฟังก็ขึ้นแล้วครับฟังพุ่น
ไปบ้านทางเราบ่เนาะ
กอดบ่อยู่ครับพี่น้องรุ่นต่อไป ใครจะโดนใครจะมันครับ เจ้าของน้องตัวนี้ โอ้ปะนางครับปะนาง อ่ะปลาตัวนี้ยังมีรุ่นคือเก่าครับพี่น้อง
โอ้ยกูเสียใจยังใส่บาทนี่ ว่าแล้วมันอยู่ในเหมันคาเสียกกันมันหันอยู่ในเสียก
มาลุ้นมาลุ้นครับเซียนตาครับพี่น้อง เซียนตาพลทองครับ ปลาข้าวคือปลานางปลานางตัวนั้น เป็นเสื้อตียกมันกันนะไปยังอ่ะ โอ้ยปลาขบตัวนั้นน่ะ ใช้ยกมันกันนะ ปลาขบปลาขบ พี่ฮอดปลาขบพี่น้องบาทนี่น้องนี่ครับ น้อง30ปี เห็นบ่หมู่เจ้าบาทนี่ไผว่ามาพลาดแล้วพลาดเลยครับน้องนี่ ปลาขบส่วนต้นนั่นน่ะ โอ้ยปลาหากินยากตัวนั้นเอาไว้คอยเฮ็ดยาซะ มันกัดมือเจ้าบ่ แล้วเราปะโห แถวมันคว่ำมันยังไงน่ะ
ขึ้นเมื่อละอันประตูน้ำจัดบอก
อ่ะ
น้ำขึ้น
ตะลุ่นเสี้ยนต่างเดียวครับพี่น้อง
ล้มเลิก ล้มเลิกไปได้
อ่ะเอาขึ้นแล้วครับเสี้ยนตาบาน โอ้ยใหญ่แห้งครับปลาตัวนี้ เอา ซ่อนบ่ นั่นคือบ่เหียไม่ใช่ซ่อน โอ้คืนนี้นะครับเสี้ยนตีพี่น้องวาดนี่ ปลาเข้าบ่ นั่งไงจี โอ้
ระวังมันสวมมืออยู่นะพี่
อะบ่
ได้ยกขึ้นให้เราก่อนได้ป่ะ
บอกตัวเองกับตัวน้อยก็ได้ห้องปลาข้าวครับพี่น้องนี่ เสี้ยนตีครับโอ้มาเบิ่งของแท้ครับ ปาดหนวดว่าเป็นหลวดเบอร์18
ขาเสียบนี่เนี่ย10 โลได้
ทิพถึงเนาะเนื้อไงตัวนี้เลย
เจ้าของน้องครับบ่แน่อาจจะมีครู
ของน้องตัวนี้ดิ
บ่แน่ครับอาจจะมีครูครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันมีปลาข้าวน้อง
น้อง30ปีที่
มันเศร้าเนี่ยเศร้ากลัว
เอาครับขึ้นแล้วครับบาทนี่โอ้ยครับ
เฮ้ยกูว่ามันขอน พี่ขึ้นรถฟังหน่อยพี่ได้เนี่ย
อ่ะคุ้มสองครับ ว่ามันสิออกพี่น้องบาทได้เสยครับ เสียนตาพ้นท้อง
ขี่ขโมยบ่อยู่
เออโซ่กระดาษเสียนตีเจ้า
เดือนครับตัวน้อย มวยน้อยเด้อตัวน้อย
อ่ะสักหน่อยก็นับหนึ่งคือเก่าครับ ขึ้นซื้อปลาข้าวใหญ่คือเก่า
มวยน้อยเด้อตัวน้อย
ครับของใหญ่ครับ
เห็นบ่มันว่ามันใหญ่มาตัวนี้ คือจังไดเนาะมันเกี่ยวเนาะเกี่ยวจะเกี่ยวอีหยัง
เขาเผาหมดเลยดิ
ไปลูกเอา
เอาดีได้ตัวนึงเลย ได้แต่เอาหัน
ไอ้ตัว
โอ้
ปลาขาวนี่
ซ้ำพวกไงก็อยู่สาเชียนสร้างต้น
นี่ก่อน ไว้เห็นตัวนี้
11 โลได้ 11 12 โลนี่
สองเด้อ
โอ้ยว่าแต่13
โอ้พี่น้องครับเบิ่งเลยครับเจ้าของน้องครับอาจจะมีครู
ผมมาซื้อมันกลับหลายไหม
นี่ครับเจ้าของหมู่บุญได้ครับเสี้ยนตา คนทอง
สันบ่เห็นสันบ่นั่น
บอกแล้วให้ลงหนองนี่ เตี้ยน
ผู้ใดบ่มาพลาดแล้วพลาดเลยติ
โอ้
ใหญ่แฮงเลยครับปลาตัวนี้
9โลยังบ่ใหญ่ปานนี้
ใช่ไปคล้องเนี่ย
อ่ะ มีเป็นแต่มีครูมันอีกบ่นี่
บ่เนี่ย
บ่เนี่ยครับน่าจะมีครูครับ
มันจังว่าปลาคอปลาอันนั้นมันบ่ยังหลาย
อุ้ยทองกันไหม
โอ้แต่นางปุ่นทองก็ไปแห้งแล้ว
มีตัวผู้ว่ะ
มีป้าแม่บอก
เนี่ย มันสั่น
12หอดบ่
ผมว่าน่ะอยู่14เลย
12
12เกือบสิ13มันน่าจะถึง14
บ่ถึงดอก
บนเนี่ย
เมื่อวาน12 กว่า12
เอ้า เขาได้13โลครับ
สูสีนี่14
13โลเคยได้อยู่ดิสูสีกันเด้13โล
บ่มีแต่สั่งไป
ไม่ใช่ไหม ปลาอีหยังนี้เจ้าเคยเห็นบ่
เฮ้ย
ปลาอีหยังบ่ นี่ปลาอีหยัง
เส้นสร้างไทยผมไทยบ่ได้ครับพี่น้อง
อีหยัง
อุ้มแม่เส้นเลียดเลียดอุ้มแม่เจ้าเจ้าหอยนั่นเจ้าต้องอุ้มนั่นคือ เออ
อุ้มกันอุ้มมันบ่งามกันเฮ็ดยาว
เออสองคนเส้นสร้างแล้วเราไปอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์เส้นสร้าง อุ้มสองครับโอ้ยอย่าขวางครับเสี้ยนตาครับเสี้ยนตา
เดี๋ยวเหรอยาว
เสี้ยนใหญ่บนโนนสวรรค์นะพี่น้อง
รุ่นนี้ล่ะตีหูผมอยู่บ้านเลยก็ได้
พี่น้องครับว่ามีจักโลกครับมีรุ่นนี่พี่น้อง
โอ้โห เย้ยังไหม
โอ้ยใส่
ข้าวอีบ่นี่ปลาข้าวบ่มีขวานเลยนี่
นี่
มาสมกันแล้วค่อยครับน้องนี่
หอด
เฮ้ยปลาเขารอเนาะ
นี่ไหมนี่ไหม ข้าวไหม
ตัวสำรองอีกเปลี่ยนให้ตัวแทนแล้วไปเดียวโอ้ตาย บ่ได้จับปลา
เอา ขาดบ่ ขาด
ขาดบ่
บ่อยู่ โมแมนโมแมนปลาขาดละ
สิขาด
ใส่ไปยังไม่เจ้าขึ้นแล้วบ่ ปลาไก่ครับปลาไก่ เอามาลุ้นว่าเพิ่นเหียสิขาดคือสิยัง เอาขึ้นจะก็เห็นดอกบาทนี่
ตีไปหมดท่านยังตามันขาดไปแล้วเนี่ย
สั่งอย่างเดียวเนาะ
เออ
เหยียบคู่ที่หลายขโมย
นี่มันก็นิสัยของผม
ถึงแกถือปลาดูก็มัว แต่ว่าคนก็จ้องแต่สีแขใส่
ยังไม่ต้องทำไรอย่างเดียว
ครับประกวดส่งครับประกวดครับ เฟกไก่พร้อม <laughs> ติ๊กไก่พร้อม
โอ้ยปลาตองพักไปได้ก็คลิปบ่นั่นมันก็พอดี
ปลาปักมืออีกแล้วบ่ นั่น
โอ้ยคือบอกไฟเถอะว่า ก็ตกโตโซ ออกแล้วออกอีหลีมันบอกว่าที่ไหนไพ่มันหอดที่ไอ้ตาแล้วเนาะ เราฟังอากาศสิมันหอดผิวหนังตัวมันหอดหมอออก
ก็เมื่อวาน ไปว่าเป็นเนาะ
ขุนยังไข่อยู่
ปลายังปลาตองไก่ไงบ่อน ตัวมันบ่อนใส่เราอ่อนบ่
สองกาวลึกไปยังก็
เป็นไหนวะดิเงินสร้างขึ้นมาบ่
ปลายัง
ปลาตองไก่ครับ เรียบร้อยเกมแล้วครับบ่อนขึ้นมังหันนี่ โอ้เอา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  เรียบร้อยครับโอ้ อ่ะไปเบิ่งปลาข้าวตัวที่สองครับพี่น้อง ตายฟังอีหลีครับ อ่ะตัวที่สองครับตัวที่สอง ของน้องครับพี่น้อง โอ้โหแล้วว่ามันจะมีคูณครับพี่น้องสูสีกันครับตัวนี้ ก็เผลอซ้ำกันครับ
เจ้าว่าบ่ทอตัวนั้น
บ่
ตัวนั้นมันอ้วนมกกว่า
แม่นตัวนั้นมันอ้วน
ตัวหินป่าตัวเหี่ยวตัวนั้น
แม่น ตัวนี้ตัวเน่า ตัวนั้นมก
โอ้ไต่ฟังจนได้ครับพี่น้องบาทนี่
โอ้บ่น้อย
ของแท้ครับของแท้ครับวันนี้ ไต่เสี้ยนมันคำแดงครับพี่น้องวันนี้เรียบร้อยเกมเลยครับวันนี้ปลาข้าวครับขึ้นแล้วครับสองครับวันนี้ ของไงครับเจ้าของน้องครับวันนี้ นี่ครับเสี้ยนไงครับ
เข้าเลย
ไต่ฟังจนได้ครับวันนี้ อ่ะรอรุ่นต่อไปครับน่าจะมีอีกตัวครับพี่น้อง
นี่7 โล โอ้ย10
โอ้ยเก็ตจังไหนอยู่นี่
10 10 10 10
13 14โลเนาะ
โอ้ตา น้องก็บ่เกินโลครึ่ง
อ่ะบ่มาเนาะของอุ้มกับพ่อดอกเฮาปีนี้
น้องบ่หลายน้องบ่หลายโอ้พี่อิ่มอ่ะ
อ่ะตัวที่สองครับพี่น้องมาดิ
ครับถ้าบ่เข่งบ่เข่งบ่ขาด บ่เข่งบ่ขาด แต่ว่าถ้าไปเกาะรักน้อยๆนี่เหียเข่งนี่เรียบร้อย
มันกันทุกคนครับวันนี้ คนละ300ทุกที่นั่งครับวันนี้ อยู่ที่ อำเภอเซครับตำบลวังหลวงครับวันนี้
มันต้องแดงครับ
ปิดฤดูกาลครับ
งานเดียวกันนี่
มาถ่ายรูปคู่ป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะรอรุ่นต่อไปครับเชียร์มีอีกจักตัว บ่แน่ครับบ่แน่ น้องนี่อยู่ประมาณ30กว่าปีครับน้องนี่ครับนี่ บ่เคย
แล้วมันพันกว่า
บ่เคยแห้งเคยสูบจักเทีย
แล้วแล้วแม่ทางดูดี
โอ้ยพี่อีเนาะแต่เดี๋ยวว่าทาน
อ๋อปะนางเอาโซ่ใส่ปะนางเส โอ้ปะนางแท้ตอนนี้ เอ้าน้องเป็นเนี่ยเป็นไฟสุเนียวตอนนี้
โอ้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องเนี่ย
ต้องไกลบ่ล่ะ
โอ้ปะหยังปะนางไงบ่อนบ่อน
ดี
มันเรียกกระสั่งบ่มันบ่อนอ่ะ
อีกแล้ว
โอ้เสี้ยนตีเฮ็ดอีกแล้วครับพี่น้องบาทนี้ ไปรับไปนอนดอกมะแรง
มันแท้วะ บ่ไม่หน่อย ยังเบิ่งเนี่ยยังกอด
อ่ะครับผู้ได้มักสายธรรมชาติบ่ครับมื้อนี้น้องสุดท้ายครับ
ฤดูกาลเด้อ
มันประมาณครับปิดฤดูกาลแล้วครับเสี้ยนสร้างว่าปีหน้าป้าไหมครับ ปีหน้าพอกันไหมครับวันนี้
กว่าขึ้นก้อยซื่อดอก
วันนี้มาทำความสะอาดน้องครับวันนี้ ปรากฏว่าปลาข้าวใหญ่ขึ้นสองครับ
ได้ปลาข้าวด้วยเอามาลงไปลงไปยังบ่กิน ลงให้หมดน้องเรา เอาก็มาซื้อเอา
รอรุ่นปลาข้าวใหญ่ประมาณใส่ประมาณ10โลขึ้นครับพี่น้องวันนี้มันประมาณก็เห็นน้ำกันอยู่ครับวันนี้ เบิ่งในคลิปเลยครับมื้อนี้ ปิดฤดูกาลหนองอำเภอเสลภูมิครับ ไม้ธรรมชาติวันนี้ บ้านครับโอ้ เอาไก่ปลากับมีตัวบ่ได้แท้นี่ <laughs> เมื่อจับปลาข้าวใหญ่หันโมเมนต์บ่นั่นน่ะ เฮ็ดแล้วครับเฮ็ดแล้ว เสียนรัดมันหน้ากระตึบครับ
ปลาเขาเฮีย
อ้าวเสียนตีกันขึ้นสองครับข้าวสองบาทนี่ อ่ะเสียบลาป้าจากพี่น้องครับบาท ปีนี้สายธรรมชาติ ปรากฏว่าน้องสุดท้ายผ่านครับ
แต่ว่าคันลำดาบ
ปีหน้าทะเลาะรุ่นน้องไหมครับ ปีนี้บาทนี่
เบิ่งตา
อ่ะขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
ปะนะ